ากไหม โทษโทษโทษโอ้ฝากได้ปะ ให้น้องถือได้
โฟช่วยถือไหมโอเค
โอเค โอเคนะโอเคค่ะจากเหตุการณ์ที่ที่เสาไฟฟ้าล้มทับบ้านพ่อเป็นไงบ้างคะพ่อ
ค่ะก็เออคุณพ่อโทรมาบอกที่บ้านนะคะก็เลยรีบขับรถไปดูค่ะตอนแรกก็นึกว่าอ่าล้มทับแค่บ้านโฟบ้านเดียวค่ะพอขับไปถึงปุ๊บเนี่ยคือมันตกใจมากเพราะว่า มันล้มมาตั้งแต่บ้านแรกถึงบ้านสุดท้ายเลยก็โดนประมาณเกือบสามสิบหลังอะค่ะ
จริงๆตอนที่พ่อโทรไปตกใจยังไง
ก็ตกใจเพราะคุณพ่อโทรมาเนี่ยเขาเสียงเขาก็ตกใจค่ะเขาก็เหมือนแบบโซ่เสาไฟฟ้าล้มทับบ้านเราก็ตกใจว่าแบบเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอไปถึงเราก็แบบเอาคุณพ่อก็บอกว่าตอนที่เสาไฟฟ้าล้มเนี่ยเขาอยู่ในบริเวณบ้านก็คือไม่โดนไม่มีอันตรายอะไรอะค่ะ
ไอ้บริเวณเสาที่มันล้มลงมามันทับอะไรตรงส่วนไหนบ้างเรา
อ่ามันจะทับเอ่อดาดฟ้าของบ้านค่ะก็จะเป็นชั้นห้าชั้นบนสุดนะคะส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะมีรถจอดอยู่คันหนึงแต่บังเอิญว่าต้นไม้เนี่ยมันรับมันรับเสาไว้รถก็เลยไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
ความเสียหายมันมันไปเป็นตรงส่วนไหนบ้างน้องโฟเห็นบ้านหลายคนตกใจเหมือนกันว่ามันมันหนัก
ค่ะก็จะเป็นช่วงดาดฟ้าอย่างเดียวเลยค่ะที่ปูนตรงนั้นมันมันแตกไปแต่ว่าถ้าเกิดในรายละเอียดส่วนแบบโครงสร้างบ้านหรือว่ากระจกอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเสียหายเลยค่ะอืม
ประเมินความเสียหายประมาณเท่าไหร่ได้น้องโฟ
ไม่ไม่ทราบเลยค่ะทางทางเอ่อเรื่องของความรับผิดชอบหรืออะไรเงี้ยค่ะเขากำลังจัดการกันอยู่แต่ว่า เชื่อว่ามันก็คงเป็นสิบสิบล้านนะเพราะว่าเสาแบบไม่รู้กี่ต้นล้มลงมาเยอะมากค่ะอืม
เราขวัญเสียอะไรขนาดไหนไหมคะหลายคนบอกว่าทำไมเจอแต่ปัญหาเรื่องบ้าน
ใช่ห้าหกปีก่อนเนาะบ้านไฟไหม้เนาะเออหลังนี้ด้วยอย่างเงี้ยเราก็เลย
ไฟไหม้เออ
เราก็เลยแบบรู้สึกว่าก็ยังโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลยจริงๆแต่ว่า บ้านเนี่ยมันโดนโดนมุมเดิมเลยคือตรงห้องพระ
อืม
คราวคราวที่แล้วก็ไฟไหม้ตรงห้องพระคราวเนี้ยเสาที่ฟาดไปโดนอ่ะก็โดนฝั่งห้องพระค่ะ
จริงๆแอบดูฮวงจุ้ยหรือให้พระอะไรเงี้ยมาดูไหมคะเอ้ยมันมันอาจจะไม่ถล่มไหมมุมนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เคยเลยเพราะว่าจริงๆบ้านหลังนั้นเป็นบ้านหลังเก่าค่ะโฟก็คือย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ
คือไม่ค่อยได้อยู่อยู่แล้ว
จริงๆก็ที่บ้านแทบจะไม่มีใครอยู่แต่ว่าจะมีคุณพ่อที่ไปไปมาๆค่ะก็คือคอยดูแลบ้านเพราะว่าบ้านก็ยังไม่ได้ปล่อยขายอะค่ะอืม
แต่น้องโฟไม่ได้คิดแบบถึงขั้นเอออยากจะขายบ้านหลังนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อุ๊ยคุณพ่อรักมากเลยเพราะว่าไม่งั้นแกคงไม่ยอมอยู่คนเดียวก็ยังจะอยู่อะค่ะคือเขาไม่ยอมขายค่ะ
อย่างตอนนี้คุณพ่อคือย้ายมาอยู่กับเราถาวรหรือยังไง
ยังไม่ย้ายเลยนี่เรื่องจริงคือหนูก็บอกว่าป้าย้ายมาเถอะเผื่อว่าปูนมันแบบถล่มถล่มอะไรลงมาเขาก็เลยไม่เป็นไรเขาอยู่ในบ้านไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาเป็นห่วงอะเป็นห่วงบ้านก็เลยยังอยู่ค่ะ
อย่างช่างที่มาประเมินหรือวิศวกรที่มาประเมินเขาจะ มีผลกระทบไหมคะบ้านที่มันทรุดไปหรืออะไรยังไงถ้าพ่ออยู่
อ๋อ บ้านมีประกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เขาก็จะจัดการแต่ว่าถามว่าซุดไหมอะไรโครงสร้างยังดีอยู่ค่ะ
พ่อก็ยังอยู่ได้อย่างปลอดภัย
ยังไงก็จะอยู่อะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟาดเคราะห์ต้นปี
ค่ะก็ก็ได้ค่ะก็ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะเพราะนี้ค่ะแต่ก็โอเค รถไม่เป็นไรเลยรถไม่เป็นไรเลยใช่ต้นไม้มันมันมันรับไว้พอดีค่ะไม่เป็นไรเลยค่ะรถ
พอถามถึงเกาหลีอยู่ๆก็มีข่าวกับก๊อฟเฉยเลย
อ่า
ค่ะก็ก๊อฟนั่นแหละเป็นคนชวนโฟบอกว่าไปแฟชั่นกันไหมไปแบบโซแฟชั่นกันไหมอะไรเงี้ยโฟก็เลยว่างอยู่ก็เลยตกลงว่าไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ภาพที่ออกมาสนิทสนมคนก็เลยแบบว่าเอ๊ะยังไงกันหรือเปล่า
ภาพออกมาสวีท
คือจริงๆส่วนตัวโฟสนิทกับก๊อฟอยู่แล้วค่ะแต่ว่า คือรองเท้ามันกัดอันนี้รองเท้ากัดจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยโฟไปเดินจับราวข้างๆ แล้วเขาก็มองว่าเฮ้ยคน snap ถ่ายรูปกันเยอะมากทำไมไปเดินเกาะราวตรงนั้นเขาก็เลยก๊อฟก็เลยเดี๋ยวช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบพากันเดินไปอะไรแค่นั้นเอง
พอมีข่าวได้คุยกันบ้างไหมคะแบบว่าเออจะมีคนเข้าใจผิดไหมอะไรแบบ
คุยค่ะก๊อฟก็ส่งข่าวมาให้ดูโฟก็เลยบอกว่าก็ก็มันไม่มีอะไรจริงๆก็เลยไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะ
คิดไหมคะว่าแต่วันนั้นจะต้องเป็นข่าวแน่ๆอยู่เกาหลี
ตอนแรกเราก็คิดว่าถ้าเกิดเราแบบรูปที่มันออกไปมันดันเป็นรูปที่จับมือแล้วโฟก็เลยบอกว่าเฮ้ยหรือเราเขียนอธิบายไปเลยดีไหมว่ารองเท้าเรากัดแล้วเขา snap ถ่ายรูปกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยจะไปเดินเกาะราวคนเดียวแล้วไอ้ก๊อฟเดินไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เอาไงดีก๊อฟก็เลยบอก มันจะไม่ต้องอธิบายหรอกเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นเพื่อนกันโฟก็บอกอ่ะงั้นก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คนของเราเข้าใจผิดไหมนะ ถามไหมคะ
พี่ไม่ต้องกระซิบเลย
พออ่ะ
พี่ถามเองได้เลย
เอออ่ะคนของเราเข้าใจผิด
น้องเข้าใจไหมคะ
ไม่ ไม่มีเข้าใจผิดเพราะว่าก็ได้คุยกันตลอดแล้วก็แบบเหมือนส่งรูปหรือว่าแบบก็บอกเลยว่ารองเท้ากัดก็คือส่งแผลที่เท้าไปให้ดูเลยว่า เท้าแบบประมาณสี่นิ้วอะโดนกัดเวอะมากเลย
เหมือนส่งหลักฐานให้เขาสบายใจอย่างเงี้ยค่ะโฟ
ไม่ได้ส่งหลักฐานแค่คือเล่าให้เขาฟังแล้วก็แบบถ่ายรูปส่งไปว่าแบบรองเท้านี่แบบซื้อมาใหม่แล้วก็กัดเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงจริงจริง จริงๆแล้วน้องน้องกับเราตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนยังไง
ก็เรื่อยๆค่ะเหมือนเดิมทรงๆตัวค่ะ
เรียกแฟน
คนคนลุ้นคนอะไรอย่างนี้นะ
โอ้ยไม่ต้องลุ้นหรอกค่ะ
ไม่ได้ไม่ขึ้นหรอหรือว่ามันเป็นอยู่แล้ว
หรือว่ามัน
คือยังไงดีอะ คือ ถ้าเกิดสมมติพูดว่าแฟนเนี่ยเพราะว่าวันหนึ่งก็ต้องมาแบบเผื่ออนาคตจะต้องมามาแถลงข่าวบอกเลิกกันหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากคืออยากให้มันเป็นง่ายๆไปเรื่อยๆมากกว่า
ใช้คำว่าหนุ่มคนสนิทได้ไหมคะโฟ
ก็สนิทสนิทค่ะ
จริงๆน้องคือน้องเขาให้เกียรติเราหรือว่ายังไงว่าแบบเราชอบสถานะแบบนี้
เขาก็แล้วแต่เราด้วยค่ะว่าเอออยากจะระบุไหมหรือไม่ต้องระบุซึ่งโฟรู้สึกว่ามันไม่ต้องระบุก็ได้แต่รู้ว่าแบบเฮ้ยไปไหนทำอะไรก็คือขอให้เกียรติกันก็เท่านั้นเองก็พอค่ะ
เหมือนสถาน
คือทุกวัน ทุกวันนี้สบายใจคุยกับเขา
ค่ะก็สบายใจแบบนี้ด้วยค่ะ
จริงๆมองอนาคตยาวๆ เหมือนกันไหมคะหรือ
โฟไม่ค่อยมองอะไรยาวมาก <laughs> คือมองแค่แบบวันต่อวันก็คือทำทุกวันให้มันดีโฟก็โอเคแล้วอ่ะอืม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ชอบชอบในความร้าย
พี่กระซิบทำไมไม่ทำเอง
โฟกัสไอ้นี่อยู่ไงมันจะหลุดไอ้นี่
แป๊บเดียว แต่จริงก็คงแบบแป๊บเดียวไม่ได้นานเลย